สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการชุบซิงค์ ก็คือสังกะสีนั่นแหละครับ แต่เราเรียกซิงค์ให้มันฟังดูเท่ๆ คือเดี๋ยวนี้มันต้องเท่อะครับ แต่ก็สรุปว่าชุบซิงค์ละกัน เพราะว่ามันก็เท่แล้วมันก็สั้นดีด้วย ชุบสังกะสีมันก็ยาว ชุบซิงค์เนี่ยก็จะเห็นได้กับหลายๆอย่างนะครับ เช่น น็อต พวกอะไร ที่มันต้องใช้งานหนักๆกลางแจ้ง หรือพวกอะไหล่รถอะไรอย่างเงี้ย น็อตเนี่ยส่วนมากถ้าไม่ใช่น็อตดำก็จะเป็นน็อตชุบซิงค์กัน เพราะว่ามันทนทานดี ส่วนตัวผมก็เคยเอามาชุบปืน มันก็ได้ผลดี ก็ดีครับ ก็ขนาดมันเอาอยู่ กลางแจ้งอะ โดนน้ำโดนฝนโดนลมโดนอะไร มันก็ยังไม่ขึ้นสนิม เอามาชุบปืนซึ่งเราดูแลดีกว่ารถอยู่แล้วเนี่ย มันก็ทนสนิมดีมาก ในด้าน เรื่องความทนทานการกันสนิมเนี่ยผมว่ามันดีเลยแหละ ต่อมาก็คือว่า มันราคาถูก น้ำยาชุบของมันเนี่ยถูกกว่านิกเกิลถูกกว่าชุบทอง แล้ว ที่สำคัญคือมันทำง่าย มันใช้งานง่าย ง่ายมาก ก็อย่างเช่นนี่กำลังชุบน็อตยึด ท่อยางหม้อกรองอยู่ มันก็ชุบมาจากโรงงานแล้วอะครับ แต่ว่ามันขึ้นสนิมมันเก่าแล้ว ก็เลยเอามาชุบให้มันกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมมีฟองขึ้นนี่มันกำลังเคลือบผิวอยู่ ก็จะเห็นว่า ก็ง่ายๆครับก็แช่มันทิ้งไว้ อย่างชุบซิงค์นี่ก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ15นาที20นาที ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ก็เป็นแผ่นซิงค์แผ่นสังกะสีนะครับ ชุบจนเปื่อยเลย อันนี้ชุบมาหลายงานแล้ว ก็จะประมาณนี้เห็นไหมมีฟองขึ้นนี่แสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่ ครับ ก็คือ หลายท่านก็ติดต่อมาบอกว่าอยากได้ ปืนสีเงิน มันก็มี2ทางเลือก ก็คือ ชุบซิงค์กับชุบนิกเกิล ชุบนิกเกิลเนี่ยมันก็จะแพงหน่อย กับชุบซิงค์ก็จะถูกหน่อย แต่ผมก็เคยทำชุบนิกเกิลขายไปแล้ว แต่ว่าคุณเมียซึ่งเป็นผู้จัดการการขายเนี่ย ไม่ค่อยอยากขายก็คือว่า ลูกค้ามีปัญหาเยอะชอบถาม คุณเมีย ทำไม่ค่อยเป็นก็ขี้เกียจตอบ คือ ก็ตอบโอ้โหบางทีตอบทั้งวันเลย คือผมก็คิดว่ามันทำง่ายนะ แต่ว่าก็ทำไมทำกันไม่เป็นก็ไม่ทราบได้ แต่ผมว่าแบบนี้น่าจะทำง่ายกว่า เพราะว่ามันก็แค่เอาไปแช่แช่ไว้ มันก็คงจะง่ายกว่าการชุบนิกเกิลแบบทาแน่ละ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราทำขายดีกว่าไหมเนี่ยแบบนี้สำหรับลูกค้าที่อยากได้สีเงิน ซึ่งมันก็กันสนิมดี ก็จะมีคำถามต่อไปว่าทำไมไม่ไปชุบโครเมียมหรือ hard chrome อันนี้ผมบอกเลยว่าเจ๊งครับ มันจะลอกเป็นแผ่นๆแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เลย พอมันลอกขึ้นมาแล้วเนี่ย แก้ไขยากครับ อย่าไปทำ ทำไมมันไม่มีโรงงานไหนเลยที่เขาชุบโครเมียม ชุบ hard chrome อะไรมา เพราะว่าเขารู้ว่ามันมีปัญหาเนี่ยครับ มันแก้ไขไม่ได้พอมันเสียขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเสียง่ายมาก คือมันจะลอกเป็นแผ่นๆน่าเกลียดมาก แล้วมันแก้ไม่ได้ แก้ยาก นั่นแหละครับ โรงงานเขาถึงได้ชุบนิกเกิล เพราะนิกเกิลมันแก้ง่าย แก้ไขได้ ไม่ยาก ครับ ก็ ส่วนชุบซิงค์เนี่ย มันปัญหาของมันก็ คือมันไม่ลอกเป็นแผ่นนะครับ มันก็ อย่างมากมันก็ขึ้นสนิมขึ้นสนิมแล้วก็ขัดขัดออกแล้วก็ชุบทับไปใหม่ได้เลย มัน ง่ายง่ายกว่าแก้ไขง่าย แน่นอนว่าการชุบซิงค์เนี่ยมันไม่สวยเท่าชุบ นิกเกิล เพราะว่านิกเกิลมันจะเงาแววกว่า แต่ว่าชุบซิงค์เนี่ยผมว่ามันก็ดูเท่ๆดีนะ ถามว่าเงาได้ไหมมันก็เงาได้แต่ว่า ซิงค์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของมันอย่างหนึ่งคือมันจะสร้างออกไซด์ขึ้นมาเคลือบผิวมัน จะทำให้มันดูไม่เงา เนี่ยแหละครับแค่นี้แหละแต่ว่าการที่มันมีออกไซด์มาเคลือบผิวมันเนี่ย มันทำให้มันทนสนิม ทนการกัดกร่อนทนการเสียดสี ได้ดีกว่านิกเกิล ก็ อันนี้ก็ผมก็กะว่าจะทำแบบจุ่มเนี่ย ขายทั้งสองแบบนะ นิกเกิลก็คงจะอยู่ประมาณ คือน้ำมันก็ต้องประมาณ 2-3 ลิตรนะ น้ำยามันเนี่ย ดังนั้นเนี่ย น้ำยาเฉพาะตัวน้ำยามันเนี่ย มันก็เยอะ ราคาน่าจะอยู่ชุดหนึ่งประมาณ ไม่เกิน 3,000 แต่ชุบซิงค์เนี่ยผมคิดว่าน้ำยาอะไรเนี่ย ไม่น่าจะเกิน 1,000 อันนี้ต้องลอง คำนวณแล้วเดี๋ยวผมว่าจะทำขาย ก็ท่านใดที่สนใจ ที่จะชุบซิงค์ชุบนิกเกิลเนี่ยก็ รอนิดนึงครับก็พยายามเร่งเต็มที่ครับ อันนี้ คือเร่งนี่ไม่ใช่เร่งอะไรเร่งว่า จะคำนวณราคามันเป็นคนบางทีก็ขี้เกียจลืมบ้างอะไรบ้าง ครับก็ ทำตามที่ถามกันมาครับถามกันมา นิกเกิลเนี่ย ก็ผมก็ได้ยินโทรศัพท์มาถามทางคุณเมียผมหลายรอบเหมือนกันนะในแต่ละเดือนน่ะ มันก็แสดงว่าก็มีความต้องการอยู่บ้างอ่ะ ส่วนชุบซิงค์นี่ยังไม่เคยมีใครถามเพราะว่า คนก็คงจะยังไม่ค่อยทราบว่ามันมีการชุบซิงค์ ก็จะลองทำดูครับอันนี้ก็ชุบแล้วมันก็จะออกมา ประมาณนี้เห็นไหม เดี๋ยวมันก็แววแววเนี่ยแต่เดี๋ยวมันจะด้านขึ้นเพราะมันจะมีออกไซด์ขึ้น อันนี้เราก็ เสร็จแล้วครับเนี่ยง่าย ล้างให้สะอาดขัดให้สะอาดล้างให้สะอาด เอามา มัดใส่ไฟแล้วก็จุ่มลงไปชุบ สัก15 นาที20 นาที แล้วก็เอาขึ้นมาล้างน้ำขัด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 ด้วยแปรงทองเหลืองหน่อย สวย ก็ผมว่าสวยนะก็ เนี่ยแล้วทำง่ายคุณไม่ต้องคิดอะไรมากอุปกรณ์ก็ ในอุปกรณ์ในชุดเนี่ยผมคิดว่าก็จะให้ไปแบบว่าแค่ไปหาซื้อ ถ่านไฟฉายหรือว่าอะไรพวกนี้มาเล่นได้เลย ก็เลยจะต้องมีราคานิดนึงเพราะว่ายังไงคุณก็ต้องไปหาเองก็ซื้อกับผมไปเลยดีกว่ามันง่ายกว่าเพราะว่าพอชุดมันไม่ค่อยครบเนี่ย มันจะมีปัญหาว่าอันนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างงู้นได้ไหม เอาเป็นว่าผมจัดชุดไปสำเร็จครบๆไปเลยดีกว่าแล้ว ง่ายๆคุณไปต่อตามแบบทำตามแบบเนี่ย แล้วมันง่ายๆ มันอาจจะแพงหน่อยแต่ไม่ได้แพงไปกว่าที่คุณไปซื้อเองแน่นอนอ่ะ มันจะง่ายกว่าเนอะสำหรับ การที่จะหัดทำ คือผมมาทำมาบ่อยแล้วผมว่า เอาไอ้เศษวัสดุพวกนี้มาทำได้แต่ผมคิดว่าเอ้ยเราทำให้มันเป็นชุดๆไปเลยดีกว่าสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยทำมันจะง่ายดีกว่ามานั่งอันนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมอย่างนี้อย่างนั้นมันยุ่ง แม้แต่การล้างชิ้นงานเนี่ยผมว่าเดี๋ยวรวมชุดไปเลยคือให้มันมีน้ำยาล้างน้ำยาอะไรไปครบเลยจะได้ไม่ต้องถามว่าโอ้เอาอันนี้ล้างได้ไหมอันโน้นอันนั้นเขาว่าอย่างโน้นอันนี้คนนี้ว่าอย่างนั้น มันไม่ใช่อ่ะเขาไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้เป็นผม เนาะเขาก็ทำไม่เป็นบางคนก็ทำไม่เป็นเรารู้มากรู้มากโคตรๆอ่ะบางคนอ่ะที่แบบมันจะต้องไปออกความเห็นอวดรู้อ่ะก็เหมือนทุกเรื่องอ่ะลงรถอะไรการเมืองการทหาร รู้ไปหมดแต่ไม่ได้เคยทำอ่ะ แล้วก็พาคนอื่นเขว เอาละครับก็ คิดว่าอันนี้เกริ่นไว้ว่าจะทำขายครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ